ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ข้าพเจ้านางสาว Benjarat Choeisawat ครู กศน.ตำบล ขอรายงานผลการปฏิบัติงานของศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตะวา ครั้งที่สอง ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้านางสาว Benjarat Choeisawat อายุ ยี่สิบเก้า ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเคมี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู กศน.ตำบล ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตะวา ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบหก บ้านสันตะวา โดยใช้พื้นที่ศาลาประชาคมบ้านสันตะวาเป็นอาคารเรียน อยู่ห่างจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังน้ำเย็น ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ในระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ปฏิบัติหน้าที่ตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส มีข้อมูลที่เป็นปัจจุบันครบถ้วน มีข้อมูลสถานที่ตั้งลักษณะพื้นที่ พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ มีเว็บไซต์และแฟนเพจของ กศน.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค อุปกรณ์สำนักงาน และมีการรายงานข้อมูลในฐานข้อมูลเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ศูนย์การเรียนรู้ตำบล ตำบล ได้มีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของพื้นที่ วิเคราะห์ข้อมูลบริบทชุมชน ปัญหาความต้องการของชุมชน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ปัญหา ตามบริบทความจำเป็นของศูนย์การเรียนรู้ตำบล และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมแบบบูรณาการ ร่วมกับภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ตำบล ตัวชี้วัดที่ สาม ความสำเร็จของการดำเนินการการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตะวา ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตะวา มีจำนวนนักศึกษาในความรับผิดชอบ ตามเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด คือมีจำนวนนักศึกษาตั้งแต่ สี่สิบ คนขึ้นไป มีการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนปฏิบัติการการพบกลุ่ม นักศึกษามีการเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป และเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นๆในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษาศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตะวา มีรายชื่อเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต ทั้งหมด สอง คน เข้าสอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการช่วยเหลือผู้เรียน เช่น บันทึกผลการติดตามการขาดเรียนของนักศึกษาที่ไม่มาพบกลุ่ม การเยี่ยมบ้านนักศึกษา มีบัญชีลงเวลาเรียนของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน นักศึกษามีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน นักศึกษาร้อยละแปดสิบของนักศึกษาทั้งหมดมีความรับผิดชอบ งานที่ได้รับมอบหมาย และให้ความสำคัญกับการพบกลุ่ม การทำใบงาน รายงาน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนนักศึกษาที่คาดว่าจะจบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่ง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่ง คน ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค สำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการดำเนินการสอบในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กันยายน ซึ่งยังไม่มีผลรายงาน ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังไม่มีผลรายงาน ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตวา มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมายทั้ง สาม กิจกรรม และเกินกว่าค่าเป้าหมายกำหนดทั้ง สาม กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมให้ความรู้พืชผักปลอดสารพิษ และการเลี้ยงเชื้อราไตรโคเดอร์มา เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ โครงการการเสริมสร้างความปลอดภัยในการใช้สารเคมีและวัตถุอันตราย เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการเสริมสร้างสุขภาพกาย สุขภาพใจ ผู้สูงวัยสุขภาพดี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับค่าเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเองได้สำเร็จเมื่อเทียบกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตวา ได้จัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษาและประชาชน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย ตัวอย่างเช่น ร่วมกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมไทยประเพณีสงกรานต์ อำเภอวังน้ำเย็น ร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ บ้านหนองเรือ ตำบลทุ่งมหาเจริญ ร่วมกิจกรรมลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กวัยเรียน อายุ ห้าถึงสิบหก ปี ที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร วางพานพุ่ม เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง รับผิดชอบโครงการเสริมสร้างสุขภาพ สร้างกำลังใจ ผู้สูงวัยสุขภาพดี สอง รับผิดชอบโครงการอบรมและศึกษาแหล่งเรียนรู้ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ณ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านสันตวา ได้ดำเนินงานในการจัดทำรายงานวิธีการปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศ เรื่องการสร้างแรงจูงใจนักศึกษาเข้าทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักศึกษามีรายชื่อเข้าสอบ สอง คน เข้าสอบ สอง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ผู้ช่วยงานพัสดุ งานธุรการ ร่วมเป็นคณะทำงานฝ่ายดำเนินงาน และประสานงานการจัดกิจกรรมสัมมนาวิชาการ การเทียบระดับการศึกษา